สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาตรวจสอบลักษณะในส่วนของ สภาพ สถานการณ์พายุฤดูร้อนในช่วงนี้นะครับว่า ไปถึงไหนแล้วนะครับ เมื่อเช้านี้ก็หลายๆพื้นที่ค่อนข้างจะได้รับฝนเต็ม เต็มน้ำเต็มเนื้อ แต่บางพื้นที่ก็ยังไม่มีนะครับ ทีนี้ในช่วงของค่ำวันนี้นะครับ มาดูนะครับท่านผู้ชมครับในช่วงค่ำวันนี้ก็ พบว่ามีกลุ่มฝนหลายๆกลุ่มก่อตัวขึ้นนะครับ ทั้งที่เป็นกลุ่มที่ต่อเนื่องจากเมื่อคืนนี้ แล้วก็ เป็นอีกกลุ่มที่ก่อตัวขึ้นใหม่ก็มีนะครับ ก็ถ้าดูจากเมฆตรงนี้นะครับ จะมีกลุ่มใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ ลักษณะของ กลุ่มเมฆก็ค่อนข้างจะ ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีสองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มที่มาจากเมื่อคืนนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่ต่อเนื่องมาจากมวลอากาศเย็นที่เคลื่อนลงมาในส่วนของ แถวอีสานตอนบนนะครับ แล้วก็เข้าสู่ในส่วนของภาคเหนือภาคตะวันเอ่อขออภัยนะครับ เข้าสู่ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็กำลังจะเชื่อมไปยังภาคเหนือในตอนนี้ ในขณะเดียวกันอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มที่ก่อตัวขึ้นใหม่นะครับ ซึ่งเป็น อิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำตรงนี้นะครับ ที่เคลื่อนที่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ กำลังเคลื่อนเข้าสู่ภาคตะวันออกของประเทศไทยนะครับ แล้วก็น่าจะเข้าสู่ภาคกลาง แล้วก็ต่อไปยังภาค อีสานแล้วก็ภาคเหนือต่อนะครับ นี่คือสองกลุ่มนะครับที่เป็นผลต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากกลุ่มแรกก็คือเป็นในส่วนของมวลอากาศเย็นเคลื่อนที่ลงมาปะทะกับ อากาศร้อนนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ ดึกๆไล่มาตั้งแต่อีสานตอนบนจนกระทั่งไล่ลงมานะครับ ซึ่งคือกลุ่มนี้ตอนนี้อยู่แถวภาคกลางแล้วนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ ที่ทำให้เกิดลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย พัดเอาความชื้นเข้ามานะครับทำให้เกิดกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ที่กำลังก่อตัวขึ้นในขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ในค่ำคืนนี้มีสองปัจจัยนะครับที่จะทำให้เกิดในส่วนของฝน ก็ปัจจัยแรกเป็นเรื่องของ มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปะทะอากาศร้อนนะครับ เกิดฝนฟ้าคะนองลักษณะพายุฤดูร้อนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นในส่วนของ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ ที่ส่งผล ส่งอิทธิพลทำให้เกิดลักษณะของ ฝนนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มนี้นะครับที่เคลื่อนที่ตอนนี้อยู่แถวกัมพูชา แล้วก็กำลังจะเคลื่อนที่เข้าฝั่งตะวันออกของประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวไปดูเรดาร์ล่าสุดในช่วงประมาณห้าโมงเย็นวันนี้นะครับ เรดาร์สภาพอากาศนี่นะครับ ก็จะเจอกลุ่มฝนตามก้อนเมฆนะครับ ก็คือกลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มที่เกิดจากมวลอากาศเย็นเคลื่อนลงมาปะทะกับอากาศร้อนเมื่อคืนนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเข้าสู่ภาคกลางนะครับ กลุ่มนี้นะครับ ก็กำลังจะเข้าสู่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับแล้วก็ในส่วนของภาคกลางนี่เป็นกลุ่มที่เคลื่อนลงมาจากภาคอีสานตอนบนเมื่อเช้านี่เป็นอิทธิพลของ มวลอากาศเย็นหรือว่าความกดอากาศสูงระดับปานกลางเคลื่อนลงมาปะทะกับอากาศร้อนในประเทศไทยนะครับความกดอากาศต่ำนะครับทำให้เกิดความแตกต่างระหว่าง อุณหภูมิประกอบกับช่วงนี้ประเทศไทยมีลักษณะ ความชื้นสูงจากอิทธิพลของลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็ส่งลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็ส่งผลให้ มีความชื้นแล้วก็พอเกิดแนวปะทะระหว่างอากาศร้อนกับอากาศเย็นก็เลยเกิดฝนนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้นะครับที่จะเป็นตัวที่มาเสริมนะครับตรงนี้ก็น่าจะใหญ่พอสมควรนะก็คือ อิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่ มีกำลังแรงขึ้นนะครับตอนแรกคาดการจะเป็นพายุแต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วแต่ยังไงก็ตามมีอิทธิพลที่ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักในประเทศไทยได้นะครับกำลังเคลื่อนที่เข้ามา เคลื่อนที่มาด้านตะวันออกเฉียง ตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆนะครับน่าจะเข้าสู่ภาคตะวันออกของประเทศไทยแล้วก็อาจจะถึงภาคอีสานนะครับเดี๋ยวต้องมาดูในคืนนี้ซึ่งจะอัปเดตข้อมูลอีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่ามีสองปัจจัยนะครับตอนนี้ก็คือปัจจัยแรกก็คือ ลมตะวัน ออกเฉียงเหนือนะครับที่พาความเย็นลงมาปะทะกับอากาศร้อนในขณะเดียวกันนะครับตะวันตกเฉียงใต้นี่นะครับ มีกำลังแรงขึ้นนะครับส่งผลให้ประเทศไทยมี ความชื้นแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับนั่นคือปัจจัยที่หนึ่งกับปัจจัยที่สองนะครับกำลังจะต่อเนื่องกันนะครับสำหรับคนที่ได้ในส่วนของน้ำเมื่อคืนนี้หรือเมื่อเช้านี้ก็อาจจะได้ตัวที่มาเติมซ้ำอีกรอบหนึ่งในช่วง ค่ำวันนี้นะครับ ในขณะเดียวกันอิทธิพลของมวลอากาศเย็นก็ยังแผ่ลงมาถึงภาคกลางและตอนนี้นะครับจุดนี้น่าจะเริ่มเข้าสู่พระนครศรีอยุธยาแล้วก็ กรุงเทพและปริมณฑลในค่ำคืนนะรวมทั้งภาคตะวันออกนะครับส่วนภาคอีสานก็ต้องรอในส่วนของตัวที่จะมาเติมตัวนี้นะครับ ที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามานี่นะครับกำลังค่อยๆคืบเข้ามานะครับไม่รู้ว่าจะจะเข้ามาถึงในในเวลาไหนแต่ว่าดึกนี้เดี๋ยวอาจจะอัปเดตข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับในการคาดการณ์ในส่วนของอากาศนะครับ แล้วก็ดูให้ให้ท่านผู้ชมดูจากลักษณะการเคลื่อนที่ของกลุ่มเมฆนะครับ กลุ่มเมฆในเวลาห้าโมงเย็นวันนี้นะครับประมาณห้าโมงเย็นนะครับเกือบห้าโมงเย็นเนี่ยก็จะเห็นว่ากลุ่มเมฆกลุ่มฝนขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยกำลังเคลื่อนที่ไปด้านตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ซึ่งแตกต่างจากเมื่อวานนี้นะเมื่อคืนนี้กลุ่มข้างบนนะครับกลุ่มข้างบนเคลื่อนที่ ลงมานะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่แถวหลวงพระบางนะครับดูต้องดูว่ากลุ่มนี้จะแผ่ลงมาถึงภาคอีสานตอนบนไหมนะเพราะฉะนั้นคืนนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนหลายหลายหลายปัจจัยนะครับแล้วก็ประกอบกับช่วงนี้ในส่วนของ อากาศประเทศไทยค่อนข้างจะชื้น แล้วก็มีองค์ประกอบที่ทำให้เกิดฝนได้ง่ายกว่ารอบที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นในรอบนี้ก็น่าจะได้รับฝนค่อนข้างจะเยอะนะครับ อาจจะมีการซ้ำในส่วนบางรอบนะครับ ก็เป็นการต้องต้องบริหารจัดการน้ำไว้ในช่วงนี้นะ เพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยช่วงท้ายเดือนหน้าก็อาจจะเกิดลักษณะภาวะฝนแล้งนะครับ ปรากฏการณ์เอลนีโญได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับ ดูกลุ่มใหญ่กลุ่มนี้นะครับ ที่น่าเฝ้าติดตามคืนนี้นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวสอเกษตรวันหยุดจะอัปเดตข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลเรียลไทม์นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ ไม่ใช่โมเดลนะครับ ถ้าถ้าเป็นโมเดลก็จะเป็นการคาดการณ์ซึ่งมีโอกาสที่จะ error ได้ แต่ตรงนี้เป็นข้อมูลเรียลไทม์หมายความว่าเป็น ภาพถ่ายเอ่อเป็นภาพทางดาวเทียมจริงๆนะครับ แล้วก็ดูในส่วนที่เป็น เรดาร์ตัวนี้ก็เป็นกลุ่มฝนจริงๆนะครับ ที่กำลังเคลื่อนที่ต่อเนื่องมาจากกลุ่มเมฆนี้นะครับ ก็น่าจะเข้าสู่ อีสานตอนใต้หรือไม่ก็ตะวันออกนะครับ ในประเทศไทยในค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูโมเดลบ้างนะครับ ดูโมเดลลักษณะของฝนฟ้านะครับ โมเดลนี้ก็จะช้าอาจจะ error กว่านะครับเนี่ยอย่างกรณีนี้โมเดลก็จับฝนอยู่แถวนี้นะครับ โซน กรุงเทพและภาคกลางเหมือนโมเดลจะเร็วกว่าความเป็นจริงอยู่นิดนึงนะครับ ถ้าเทียบกับเมื่อวานนี้คือโมเดลจะไปก่อนประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วก็ หลังจากนั้นก็ข้อมูลจริงก็คือไปช้ากว่านะครับ แต่ก็เป็นไปตามที่คาดการไว้นะครับ ก็คือมีโอกาสในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ นี่ดูโมเดลคืนนี้นะครับ กลุ่มฝนข้างล่างนี้ก็เริ่มที่จะแผ่ขึ้นมานี่นะครับ ก็ไล่ขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาในส่วนของ ตอน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งนี้ได้นะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนรวมทั้งกลุ่มข้างบนนะครับ ที่เคลื่อนที่ลงมาก็อาจจะส่งผลให้เกิดฝนตกซ้ำได้ในส่วนของภาคอีสานในค่ำคืนนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะโมเดลนะครับ แล้วก็ดูโมเดลที่จะเกิดไฟ พายุฤดูร้อนนะครับ พายุสายฟ้านะครับ ก็ดูโมเดลของของ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นกลุ่มที่ ที่ลงมาเมื่อคืนนี้ก็เริ่มจะจะสลาย แต่ว่าก็มีกลุ่มใหม่ที่ก่อขึ้นมาตรงนี้นะครับ ด้านตะวันออกเฉียง ใต้เนี่ยนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่เข้ามาด้าน อีสานนะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับ ซึ่งก็ เมื่อเปรียบเทียบกับข้อมูลเรียลไทม์ก็คือจะตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามีแนวโน้มใกล้เคียงนะครับให้ดูให้ดูภาพ นี่นะครับ ก็คือปัจจัยตัวที่สองก็คืออิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในทะเลจีนใต้นะครับ ก็ส่งผลทำให้เกิดลักษณะ ในส่วนของ ฝนตกนะครับ แถวภาคอีสานนะครับ ภาคตะวันออกนะครับ ซึ่งก็รอปัจจัยตัวที่สามที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ด้านตะวันออกตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยที่กำลังจะก่อตัวเป็นพายุนะครับ ก็น่าจะทำให้เกิดอิทธิพลฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงวันเลือกตั้งนะครับ ก็คือวันที่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อมูลที่อัปเดตนะครับที่ น่าจะทำให้หลายๆท่าน ดูเป็นแนวทางนะทั้งในส่วนของข้อมูลเรียลไทม์แล้วก็ ข้อมูลที่เป็นในส่วนของ โมเดลนะครับโมเดลกับเรียลไทม์ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะแม่นนิดนึงเนื่องจากว่าเป็นการคาดการณ์ในระยะสั้นนะครับในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับก็ โมเดลก็อาจจะใช้เป็นแนวทางได้นะครับ ก็ เป็นข้อมูลนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ ทุกท่านนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับในส่วนของสอเกษตรวันหยุดช่วงนี้ก็จะ ลงคลิปบ่อยนิดนึงเนื่องจากว่าเกิดลักษณะการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศค่อนข้างจะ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 บ่อยแล้วก็หลายๆท่านก็รอในส่วนของฝนที่จะมาเติมเพื่อที่จะทำให้เกิด เพื่อที่จะปลูกพืชนะครับเพราะฉะนั้นดูสองปัจจัยนะปัจจัยแรกก็คือตัวที่มาเมื่อคืนนี้ก็กำลังปกคลุมภาคกลางอยู่ตอนนี้แล้วก็อยู่ด้านตะวันออกเฉียงใต้นี่ก็กำลังจะขึ้นไปด้านตะวันตกเฉียงเหนือส่วนด้านเหนือเนี่ยครับก็กำลังจะแผ่ลงมาอีกตัวหนึ่งเช่นกันนะครับหลายองค์ประกอบน่าจะมีฝนตกในหลายพื้นที่ในค่ำคืนนี้นะครับก็เดี๋ยวประมาณสองทุ่มมาอัปเดตข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ